เขาจะเหลืองมากเลยนะคะ แต่ตอนนี้เขาจะเขียวชื่นอันนอนมันหลายเนาะค่ะจะสู่นอนบ่หลายเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่รับชมนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ โอ้กล่องคือจังฟังฟ้าเขาเม็ดอัน อ่ะก็นี่ยังนะเม็ดมะขามเนาะภาษาเขมรเฮาอ่อนดีคือกันเนาะค่ะแซ่บคือกัน อันตรงนี้ก็ขาดเนาะค่ะเนาะโอ้ยทางก็เด้ ห่วยสิบ่ไหลมาแล้วค่ะ ตรงนี้เป็นหน้าของแม่นั่นเองเด้อค่ะเด้อ หน้าแม่นั่นเองเนาะค่ะ เป็นเกษตรพอเพียงนะคะ มีหยังเฮาก็ปลูกไว้กินเนาะค่ะมีกล้วยเฮาก็เขาเม็ดอัน อ่ะก็นี่ยังนะเม็ดมะขามเนาะภาษาเขมรเฮาอ่อนดีคือกันเนาะค่ะแซ่บคือกัน อันตรงนี้ก็ขาดเนาะค่ะเนาะโอ้ยทางก็เด้ ห่วยสิบ่จับบ่ได้เนาะค่ะเบิ่งแน่น้ำเนาะค่ะฝนตกลิ่นๆปล่อยๆเนาะค่ะจะได้ก็ให้เขาขึ้นได้เด้อจ้าอย่าท่านได้ตกแห้งได้จ้าเด้อเสียดายเนาะค่ะเนาะอันค่ะอันนี้มะเขือพวงที่ไร้หนามนะคะ ไม่มีหนามนี่ค่ะ ไม่มีหนาม ได้พันธุ์มาก็มาปลูกไว้เนาะเดี๋ยวจะขยายพันธุ์ต่อไปนะคะ มีไก่มาแล้วค่ะ ตรงนี้เป็นหน้าของแม่นั่นเองเด้อค่ะ เด้อ หน้าแม่นั่นเองเนาะค่ะ เป็นเกษตรพอเพียงนะคะ มีอย่างเฮาก็ปลูกไว้กินเนาะค่ะ มีกล้วยเฮาก็นี่ค่ะ มีน้ำอยู่ถ้าว่าดำเอานี่สุดยอดเด้อเด้อจ้านี่ แต่ว่าแม่นั่นดำบ่ได้เนาะค่ะเนาะอันนี้อันนี้มะเขือพวงนะคะ นี่ค่ะมะเขือพวงค่ะ นี่ มะเขือพวงของเรานะคะแล้วเราอยากกินมะเขือพวงแล้วก็ อยากกินน้ำพริกมะเขือพวงแล้วก็ไม่เก็บได้นะจับบ่ได้เนาะค่ะ เบิ่งแน่น้ำเนาะค่ะฝนตกลิ่นๆปล่อยๆเนาะค่ะ จะได้ก็ให้เขาขึ้นได้เด้อจ้าอย่าท่านได้ตกแห้งได้จ้าเด้อเสียดายเนาะค่ะเนาะอันลูกสวัสดีค่ะ หลังจากฝนตกเสร็จนะคะเราก็ออกมาเดิน ชมบรรยากาศที่สดชื่นนะคะ มีน้ำอยู่ด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้องเห็นแต่ว่าเพิ่นตกก็เลยเนาะค่ะเนาะก็ว่าแห้งก็คือบ่แห้งแต่ว่าน้ำเพิ่นก็มาเนาะค่ะเพราะว่าตรงนี้น้ำมันจะมาไวเนาะค่ะ แต่ก่อนแม่นั่นสิปลูกอ้อยเนาะค่ะอันนี้น้ำคือน้ำประปาเนาะค่ะน้ำพลังแสงอาทิตย์แผงใหญ่เนาะค่ะพูดจะอยู่ข้างบนเนาะค่ะเนาะอันนี้เนี่ยค่ะป้าดวานได้สองมือนี่มือที่สามบ่หรือมือที่สี่อ้อมือที่สี่เนาะสวัสดีค่ะ หลังจากฝนตกเสร็จนะคะเราก็ออกมาเดิน ชมบรรยากาศที่สดชื่นนะคะเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะยางลงมาแต่ตรงนี้นี่ป้าดพี่น้องเอ้ยอันจะว่าแต่บ่มีน้ำเด้อพี่น้อง เจ้ามาเบิ่งดูนี่บ้านเขาได้ได้จังมือนอได้สามมือเออน้ำคือน้ำประปาเนาะค่ะน้ำพลังแสงอาทิตย์แผงใหญ่เนาะค่ะพูดจะอยู่ข้างบนเนาะค่ะเนาะอันนี้เนี่ยค่ะป้าดวานได้สองมือนี่มือที่สามบ่หรือมือที่สี่อ้อมือที่สี่เนาะแต่จะหมดเดือนที่สามเลยแต่ปลากล้วยตัวนี้มันก็เป็นแห้แม่งเนาะค่ะเนาะอันพื้นที่ของแม่นั่นปลูกอยู่ประมาณสองร้อยต้นเนาะค่ะถ้าเบิ่งจะรักษาได้บ่ <laughs> ถ้ารักษาได้บ่จ้ะนี่ แม่นั่นก็เอาตรงที่ว่า ตรงที่งามบ่งามมาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะมันก็งามพอๆกันเนาะค่ะเสมอกันริบเลยแค่นี้แหละค่ะ นี่ขอเลยค่ะกินข้าวกับข้าวเจ้าฮ้อนๆนะคะพี่น้องนี่ก็ยาลงมาเนาะค่ะยาลงมาอ้อยออกบัดทีนี้มาหว่านข้าวมือมือมือคลิปที่ที่ถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะแต่ว่า อันบ่ได้ บ่ได้ปั่นกันแท่หน้าดอกค่ะ <laughs> ใส่ข้างน้อยจ้าขอบคุณค่ะขาด้วยนะคะนี่ ถ้าอยากกินขาเนาะค่ะดอกแล้วค่ะนี่ค่ะแจ่วดอกกระแสบด้วยค่ะดอกของมันนี่เขาไปผัดใส่หมูเนาะค่ะเนาะผัดใส่พริกแกงด้วยค่ะพี่น้องจ๋าแซ่บสุดยอดนี่ค่ะมีน้ำอยู่ถ้าว่าดำเอานี่สุดยอดด้วยเด้อจ้านี่แต่ว่าไม่นั่นดำบ่ได้เนาะค่ะเนาะดำบ่ได้เนาะค่ะเบิ่งแนะนำเนาะค่ะฝนตกลิ่นๆไปปล่อยเนาะค่ะจะได้ก็ให้เขาขึ้นได้เด้อจ้าอย่าท่านได้ตกแห้งได้จ้าเด้อ เสียดายเนาะค่ะเนาะอันลูกนี่ค่ะอยู่ อยู่ทุ่งนาด้วยกันพามาเบิ่งป่ากล้วยเนาะค่ะ <laughs> พามาเบิ่งป่ากล้วยต้นกล้วยก็เขียวเขียวจ้ะพี่น้องเบิ่งไง นี่ปลูกไว้กินนะคะนี่ค่ะอันนี้ก็คือ มะม่วงขมิ้นนะคะเอออย่าติตกแห้งเด้อพี่น้องเด้อสำนีก็เด้ออันให้เขาขึ้นซะก่อนเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ อันนี้เพิ่นตอตอทอน้ำหมู่บ้าน อันกับว่าท่านได้แล้วเนาะค่ะอันนี้เพราะว่าเป็นอย่างต้องนำบ่ได้ คือแม่ยากับบ่ค่อยสำบายเนาะเที่ยวเขาแต่โรงพยาบาลที่นี่ก็เลยเฮ็ดบ่ได้เนาะค่ะก็เลยตัดสินใจบานเอาเนาะค่ะแต่ดำทุกปีใจมาแล้วค่ะ ตรงนี้เป็นหน้าของแม่นั่นเองเด้อค่ะเด้อ หน้าแม่นั่นเองเนาะค่ะเป็นเกษตรพอเพียงนะคะมีหยังเฮาก็ปลูกไว้กินเนาะค่ะมีกล้วยเฮาก็เลยค่ะกินข้าวกับข้าวเจ้าฮ้อนๆนะคะพี่น้องนี่ก็ยาลงมาเนาะค่ะยาลงมาขาด้วยนะคะนี่ ถ้าอยากกินขาเนาะค่ะดอกแล้วค่ะนี่ค่ะแจ่วดอกกระแสบด้วยค่ะดอกของมันนี่เขาไปผัดใส่หมูเนาะค่ะเนาะผัดใส่พริกแกงด้วยค่ะพี่น้องจ๋าแซ่บสุดยอดสะบ่นี่ฮึพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพาพ่อแม่พี่น้องย่างมาเบิ่งเนาะค่ะเนาะเห็นบ่ค่ะเห็นบ่ค่ะมีน้ำอยู่ด้วยค่ะนี่จ้านี่ค่ะเลาะไปแล้วในสวนเนาะค่ะแต่นี่ก็ถือว่าสุดยอดเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะแม่นั่งกำลังมาเริ่มปลูกปีนี้เนาะค่ะเนาะกำลังเริ่มทำเบิ่งเนาะค่ะเนาะแต่ว่าส่วนมากเขาเจ้าสิบอกว่าสิรักษาบ่ได้นะคะเพราะว่าแต่นี่ก็ถือว่าสุดยอดเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะแม่นั่งกำลังมาเริ่มปลูกปีนี้เนาะค่ะเนาะกำลังเริ่มทำเบิ่งเนาะค่ะเนาะแต่ว่าส่วนมากเขาเจ้าสิบอกว่าสิรักษาบ่ได้นะคะเพราะว่าค่ะอันนี้มะเขือพวงที่ไร้หนามนะคะไม่มีหนามนี่ค่ะไม่มีหนาม ได้พันธุ์มาก็มาปลูกไว้เนาะเดี๋ยวจะขยายพันธุ์ต่อไปนะคะมีใครจะหมดเดือนที่สามเลยแต่ปลากล้วยตัวนี้มันก็เป็นแห้แม่งเนาะค่ะเนาะอันพื้นที่ของแม่นั่นปลูกอยู่ประมาณสองร้อยต้นเนาะค่ะถ้าเบิ่งจะรักษาได้บ่ <laughs> ถ้ารักษาปลูกไว้กินนะคะนี่ค่ะอันนี้ก็คือ มะม่วงขมิ้นนะคะขาด้วยนะคะนี่ ถ้าอยากกินขานะคะดอกแล้วค่ะนี่ค่ะแจ่วดอกกระแสบด้วยค่ะดอกของมันนี่เขาไปผัดใส่หมูเนาะค่ะเนาะผัดใส่พริกแกงด้วยค่ะพี่น้องจ๋าแซ่บสุดยอดบ่ได้เนาะค่ะเบิ่งแนะนำเนาะค่ะฝนตกลิ่นๆไปปล่อยเนาะค่ะจะได้ก็ให้เขาขึ้นได้เด้อจ้าอย่าท่านได้ตกแห้งได้จ้าเด้อ เสียดายเนาะค่ะเนาะอันลูกอ้อยออกบัดทีนี้มาหว่านข้าวมือมือมือคลิปที่ที่ถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะแต่ว่า อันบ่ได้ บ่ได้ปั่นกระแทหน้าดอกค่ะ <laughs> ใส่อันนี้อันนี้มะเขือพวงนะคะนี่ค่ะมะเขือพวงค่ะนี่ มะเขือพวงของเรานะคะแล้วเราอยากกินมะเขือพวงแล้วก็ อยากกินน้ำพริกมะเขือพวงแล้วก็ไม่เก็บได้นะคะน้อยจ้าขอบคุณค่ะ กำลังจะสวยนะคะ เขาสามเดือนแล้วค่ะเดือนที่สามนี่ก็นี่ก็ถือว่าสุดยอดเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะแม่นั่งกำลังมาเริ่มปลูกปีนี้เนาะค่ะเนาะกำลังเริ่มทำเบิงเนาะค่ะเนาะแต่ว่าส่วนมากเขาเจ้าสิบอกว่าสิรักษาบ่ได้นะคะเพราะว่าใกล้จะหมดเดือนที่สามแล้วแต่ปลากล้วยตัวนี้มันก็เป็นแห้แมงเนาะค่ะเนาะอันพื้นที่ของแม่นั่นปลูกอยู่ประมาณสองร้อยต้นเนาะค่ะถ้าเบิงจะรักษาได้บ่ <laughs> ถ้ารักษาเพราะว่าเป็นอย่างต้องนำบ่ได้ คือแม่ยากับบ่ค่อยสำบายเนาะเที่ยวเขาแต่โรงพยาบาลที่นี่ก็เลยเฮ็ดบ่ได้เนาะค่ะก็เลยตัดสินใจหว่านเอาเนาะค่ะแต่ดำทุกปีนี่ก็ถือว่าสุดยอดเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะแม่นางกำลังมาเริ่มปลูกปีนี้เนาะค่ะเนาะกำลังเริ่มทำเบิ่งเนาะค่ะเนาะแต่ว่าส่วนมากเขาเจ้าสิบอกว่าสิรักษาบ่ได้นะคะเพราะว่าเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะยางลงมาแต่ตรงนี้นี่ป๊าดพี่น้องเอ้ยอันอย่าว่าแต่บ่มีน้ำเด้อพี่น้องเจ้ามาเบิ่งดูนี่ว่านเขาได้ได้จักมื้อนอได้สามมื้อเออว่าจ้ะนี่ แม่นั่นก็เอาตรงที่ว่า ตรงที่งามบ่งามมาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะมันก็งามพอๆกันเนาะค่ะเสมอกันริบเลยแค่นี้แหละค่ะ นี่ค่ะอันนี้อันนี้มะเขือพวงนะคะนี่ค่ะมะเขือพวงค่ะนี่ มะเขือพวงของเรานะคะแล้วเราอยากกินมะเขือพวงแล้วก็ อยากกินน้ำพริกมะเขือพวงแล้วก็ไม่เก็บได้นะจับบ่ได้เนาะค่ะเบิ่งแนะนำเนาะค่ะฝนตกลิ่นๆไปปล่อยเนาะค่ะจะได้ก็ให้เขาขึ้นได้เด้อจ้าอย่าท่านได้ตกแห้งได้จ้าเด้อ เสียดายเนาะค่ะเนาะอันลูกขาด้วยนะคะนี่ ถ้าอยากกินขาเนาะค่ะดอกแล้วค่ะนี่ค่ะแจ่วดอกกระแสบด้วยค่ะดอกของมันนี่เขาไปผัดใส่หมูเนาะค่ะเนาะผัดใส่พริกแกงด้วยค่ะพี่น้องจ๋าแซ่บสุดยอดมาแล้วค่ะ ตรงนี้เป็นหน้าของแม่นั่นเองด้วยค่ะเด้อ หน้าแม่นั่นเองเนาะค่ะเป็นเกษตรพอเพียงนะคะมีอย่างเฮากับปลูกไว้กินเนาะค่ะมีกล้วยเฮากับปลูกไว้กินนะคะนี่ค่ะอันนี้ก็คือ มะม่วงขมิ้นนะคะเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะยางลงมาแต่ตรงนี้นี่ป๊าดพี่น้องเอ้ยอันอย่าว่าแต่บ่มีน้ำเด้อพี่น้องเจ้ามาเบิ่งดูนี่ว่านเขาได้ได้จักมื้อนอได้สามมื้อเออนี่ค่ะมีน้ำอยู่ถ้าว่าดำเอานี่สุดยอดเด้อเด้อจ้านี่แต่ว่าแม่นั่นดำบ่ได้เนาะค่ะเนาะแม่นั่นสีดำสีได้หลายตรงนี้นะคะ หน้าตรงนี้เป็นหน้าของแม่ยาเนาะค่ะเพิ่นแบ่งปันอันพ่อแม่อันพี่น้องกันสามคนนะคะ นี่แหละค่ะก็เลยมาอัปเดตให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะปลูกบ่ได้มาวานมามามาปันให้นะคะที่นี่ก็เลยอยากสาในจักน้อยเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ หลังจากฝนตกเสร็จนะคะเราก็ออกมาเดิน ชมบรรยากาศที่สดชื่นนะคะนี่ก็ถือว่าสุดยอดเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะแม่นางกำลังมาเริ่มปลูกปีนี้เนาะค่ะเนาะกำลังเริ่มทำเบิ่งเนาะค่ะเนาะแต่ว่าส่วนมากเขาเจ้าสิบอกว่าสิรักษาบ่ได้นะคะเพราะว่าเอออย่าติตกแห้งเด้อพี่น้องเด้อสำนีก็เด้ออันให้เขาขึ้นซะก่อนเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ อันนี้เพิ่นตอตอทอน้ำหมู่บ้าน อันกับว่าท่านได้แล้วเนาะค่ะอันนี้เห็นบ่เพิ่นถึกฝนเนาะค่ะเนาะแต่ก่อนเพิ่นสีเหลืองเนาะค่ะเพิ่นแดดแดดมากเนาะค่ะ เขาจะเหลืองมากเลยนะคะ แต่ต้นนี้เขาจะเขียวชื่นใจนี่ค่ะมีน้ำอยู่ถ้าว่าดำเอานี่สุดยอดด้วยเด้อจ้านี่ แต่ว่าไม่นั่นดำบ่ได้เนาะค่ะเนาะมีน้ำอยู่ด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้องเฮ้ยแต่ว่าเพิ่นตกก็เลยเนาะค่ะเนาะก็ว่าแห้งก็คือบ่แห้งแต่ว่าน้ำเพิ่นก็มาเนาะค่ะเพราะว่าตรงนี้น้ำมันจะมาไวเนาะค่ะ แต่ก่อนแม่นั่นสิปลูกอ้อยเนาะค่ะนี่ลกมะม่วงเขาเมียนปลูกได้สองปีเนาะค่ะปีที่สองย่างเขาสิปีที่สามแล้วเนาะค่ะเนาะปีหน้าคงจะเป็นหน่วยอยู่เนาะค่ะเนาะ <laughs> โอ้ย อันเตรียมตาเนี่ยจะน้อยทำว่าจ้า นี่ แม่นั่นก็เอาตรงที่ว่า ตรงที่งามบ่งามมาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะมันก็งามพอๆกันเนาะค่ะเสมอกันริบเลยแค่นี้แหละค่ะ นี่ค่ะนี่ก็ถือว่าสุดยอดเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะแม่นั่นกำลังมาเริ่มปลูกปีนี้เนาะค่ะเนาะกำลังเริ่มทำเบิ่งเนาะค่ะเนาะแต่ว่าส่วนมากเขาเจ้าสิบอกว่าสิรักษาบ่ได้นะคะ เพราะว่าขาด้วยนะคะนี่ ถ้าอยากกินขาเนาะค่ะดอกแล้วค่ะนี่ค่ะแจ่วดอกกระแสบด้วยค่ะดอกของมันนี่เขาไปผัดใส่หมูเนาะค่ะเนาะผัดใส่พริกแกงด้วยค่ะพี่น้องจ๋าแซ่บสุดยอดสมบ่นี่ฮึพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพาพ่อแม่พี่น้องย่างมาเบิ่งเนาะค่ะเนาะเห็นบ่ค่ะเห็นบ่ค่ะมีน้ำอยู่ด้วยค่ะนี่จ้านี่ค่ะเลาะไปแล้วในสวนเนาะค่ะ ลูกบ่ได้มาวานมามามาปั่นไห้นะคะที่นี่ก็ได้จากสาในจักน้อยเนาะค่ะตอนเลยค่ะกินข้าวกับข้าวเจ้าฮ้อน